ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้ค่ะเป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น somtam นะคะ เป็นตำซั่วกันอีกเหมือนเดิมนะคะตำเอ่อ somtam มะละกอขนมจีนนะคะ แล้วก็มีหมึกกระดองเนาะขอทักทายทุกท่านทุกคนนะคะมา วันนี้ใครว่างนะคะ ใครว่างใครผ่านไปผ่านมาก็มากิน somtam ด้วยกันกับแม่จ๋านะคะ มา วันนี้เรามาลุยกันเลยทุกคน อุ้ยแซ่บคือเก่าจ้า somtam นะคะ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ somtam มาเด้อพี่น้องแซ่บๆคือเก่า อยู่ทางไทยอยู่ทางยุโรปอยู่ทางไหน อเมริกงอเมริกาทั่วโลกเลยนะคะ somtam แซ่บคือเก่ามาทุกคน ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งปลูกเอง กวางตุ้งลวก แรดิชก็ปลูกเอง ช่วง summer นะคะ summer ก็จะมีผักที่ปลูกเอง ได้กิน พอได้แบบว่า กรุ้มกลิ่มกรุ้มกลิ่มอืมเดี๋ยวหน้าหนาวมันก็ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นแล้ว มาเด้อจ้าหมึกกระดอง แรดิชก็ปลูกขึ้นง่ายๆ ตอนนี้ก็เต็มสวนแม่จ๋าเลยไม่รู้ กินไม่ทันแล้วตอนนี้ กินไม่ทันเลย ระบบจะไม่มีมันก็ไม่มีนะ บทมันมีมันก็เป็นช่วงฤดูกาลการปลูก อืม ทักทายกันจ้า มากิน somtam ด้วยกันเด้อ อืม ปกติแม่จ๋าก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ เอาแบบสะดวกเนาะ ทำไปเรื่อยๆ เอาที่สะดวก อืม ไม่เคยเบื่อ somtam ทั้งกะปีทั้งกะชาติ ไม่เคยเบื่อ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินด้วยกัน พอได้มีแฮงใจ ทักทายกันพอได้มีแฮงใจ มา เรามาจัดการหมึกกระดองตัวนี้กันดีกว่า วางล่อหน้าล่อตาอยู่พักหนึ่งแล้ว มาจ้า แซ่บ แซ่บจนต้องกวาดจานเลยนะ แซ่บกวาดจาน มาเด้อพี่น้อง somtam แซ่บๆจากเดนมาร์ก ช่วงนี้เขาก็ยิ่งดราม่าอยู่ <laughs> เราก็ไม่ยุ่งกับเขาหรอกเนาะ เรา โพสต์เอาแบบว่าสนุกสนาน เราไม่โพสต์ซีเรียสเนาะทุกคนเนาะ แต่พูดถึงว่าช่วงนี้เขากำลังดราม่า เมียฝรั่งกินอดกินอยาก อืม <laughs> ทักทายทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แรดิชปลูกเอง เอ้า กินไปกินมาหมดแล้ว อะไร หมดไวจัง <laughs> กินไปกินมาเผลอๆหมดไปซะละ อืม กินอยู่ไหนก็อร่อยเนาะ somtam กินอยู่ไหน กินตอนไหน ที่ไหน อร่อยทุกที่ โอเคทุกคนหมดแล้วนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนๆทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางไลฟ์สดนะคะ ทางเพจมีดีเต็มพุงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ เอ่อเข้ามาสนับสนุนนะคะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้นะคะ ไปก่อนแล้วจ้ามีความสุขทุกท่านทุกคนแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆทางประเทศไทยนะคะ ก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย